The
The Nest
Nest มาตามป้ายเลยค่ะ
อ่ะ
ป้ายบอกว่าร้านไม่บอกครัวครูต่อยค่ะ
ใช่
เราก็เลยตามมา
เห็นรูปเห็นรูปคุณต่อย
เรื่องคือเราหิวจากที่ผ่านประมาณห้าสิบโค้ง
ไปเรื่อย
เริ่มหิวแล้วค่ะ
ไม่มีใครนับเลยว่าจากจากม่อนแจ่มมาสะเมิงเนี่ยขับรถประมาณกี่คน
ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่นับนับเมื่อกี้นะเป็นร้อยอะ
เออ ร้านน่ารักมาก เป็น เป็นร้านอาหาร ใช่ไหมเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่
ใช่ครับ มีที่พัก คาเฟ่มีที่พัก
แล้วก็มีที่พัก
อืม
แล้วก็อันนี้อยู่ในสวนร้านอาหารวิวดีมากเลยค่ะ โอ้ยอยู่ตรงเขา อยู่ตรงเขา วิวดีวิวดีวิวดี อาหารมาแล้ว
อืมฮึ
ข้าวผัด ลาบ หมูคั่ว
อืม
มั้ง มีความงง
อืม
ร้านนี้เป็นผัดเผ็ด
อืม
หมูป่าใช่ป่ะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเต็ก
เป็น
อีอย่างเนาะ
สามสามจานเอ๊ะสเต็กเอ่อ
อะไรจิ้มแจ่ว
สเต็กลาวจิ้มแจ่ว
เออ
ชิมปุ๊บนี่ต้องหยิบกล้องมารีวิวทันทีเอ่อสเต็กลาวจิ้มแจ่วอร่อยมาก รสชาติคือตัวเนื้อสเต็กอะครับ มันนุ่มมากไม่เหนียวเลย
อืมมันไม่มีหมายหรอ
อืม เนื้อนุ่มมากแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วเขาก็แบบพอดีพอดีเลยอะคือแบบรสชาติแบบสุดยอด จนอดไม่ได้ที่ต้องหยิบกล้องมากดรีวิวมื้อนี้ด่วน
ก่อนที่มันจะหมด
อยู่ใน recommended นะครับ ใครมาต้องสั่ง ชิมไปแล้วนั่น นั่น โดนจกไปอีกแล้วนั่นดูหน้าคนจก ดูตัวเองอะสั่งข้าวอะไรนะ ข้าวผัดหมูพริกขั่วอะไรนะ สักอย่างหนึ่งเนาะตัวเองก็
อร่อย
นั่นไง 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 นั่นไง
หมูนุ่มด้วย
อืม อืมอร่อยอืมอร่อยมาก ปกติมันจะเหนียวฮะ อืม
แน่น
อร่อย อืม เข้าเนื้อ แล้วก็มีแกล้มด้วย เอ่อกะเพราทอด เอ้ย ใช่ไหมกะเพราทอดถูก อืม อร่อย อืมรสชาติอร่อยครับที่นี่อาหารจัดจ้านดีใช้ได้เลย อันนี้ของโปรดผมพริกไทยอ่อน อืม อร่อยมากทุกอย่างเลยรสชาติเข้มข้นแบบสุดยอด
อืมจัดจ้าน
จัดจ้านในย่านนี้ในย่านสะเมิง
ในย่านสะเมิง
หมูป่าเกลี้ยง ดูนี่หมดอันนี้ก็หมด
จริงมันหมดทุกอย่างเลยนะคะ
อร่อย
คือแบบ
อร่อยสุดยอด
อร่อยอ่ะ
คือแบบ เคยกินหมูป่ามาหลายที่ส่วนใหญ่ก็จะผัดแบบมันน้ำมันทุ่มๆแล้วก็แบบ ผัดออกมาจะเป็นสีส้มๆนะ เนี่ย ผัดผัดเผ็ดหมูหมูป่าผัดเผ็ดที่เนี่ย คือเครื่องเขาเยอะมากไม่มีงกเลยเนี่ยดู ใบมะกรูดเนี่ย พริกเนี่ยโอ้ แล้วแบบผัดมานี่คือเข้าเนื้อแล้วหมูป่ามาหมักมาคุณภาพดีรสชาติแบบ
แบบเครื่องเยอะมากนะ
เข้มอืม
ดูดิ
เครื่องท่วมอ่ะแล้วแบบอร่อยแล้วราคาที่สำคัญคือที่นี่ร้านเนี้ย อาหารราคาไม่แพง ขับรถมาจากเอ่อที่ไหนนะมันแจ่มไม่ไกลอ่ะแต่ก็
มันแจ่ม โค้งนิดหน่อย
พับ ยี่สิบโค้งเกินเกินยี่สิบอ่ะผมว่าโค้งน่าจะเป็นหลักร้อย <laughs> แล้วขับระมัดระวังหน่อยเพราะว่ามันขึ้นลงเขา ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกเจ็ดทบเลย คือเขาพับไปพับมาพับไปพับมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วแบบชันมาก แต่ว่าคุ้มค่ากับการขับรถมาที่จริงๆถ้าใครจะไปปายก็ไปทางนี้ก็ได้นะครับจาก สะเมิงไปปายอีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล นะครับเดี๋ยวเราไปพาทัวร์ร้านกันเพราะว่าเขามีฝั่งที่เป็นคาเฟ่ด้วย เนาะ ทำไมกล้องมันเอียงอ่ะ
ไปกัน แล้วเราจะไปเช็คบิลแล้วเราก็จะกลับ ลงที่เชียงใหม่ เนี่ยค่ะ The Nest ประมาณนี้ ตรงนี้มีไร่สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เนี่ย ไร่สตรอเบอรี่แล้วก็มีบ้านพักแล้วชั้นล่างตรงนี้ก็มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยแต่ว่าไม่ผ่านอะไม่ไหวแล้วร้อน
เป็นดอยนกโฮมสเตย์
ดอยนกโฮมสเตย์
ชื่ออะไรชื่อ The Nest
Yes
นกเยอะเลย
วันนี้ก็จะมีคาเฟ่ แล้วก็มีของขาย มีขนม เนี่ยนะดอกเก๊กฮวย นี่น่าจะเป็นดอกเก๊กฮวยอบแห้ง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แยม อันนี้เนื้อสตรอเบอรี่เก้าสิบห้า เจลาตินน้ำตาลสองอันนี้เรียกอะไรคะ
เรียกไอ้ถั่ว อาราบ้าอะไรอะไร ชื่ออะไร อาบาบ้า
อาบาบ้า
ใช่ค่ะของ
ก็คือกินอยากกินได้เลยใช่ไหมครับ
ก็เหมือนถั่วอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นถั่วธรรมดาเนี่ยค่ะ
อันนี้ด้วย
อ่าข้างนอก เอาเลยอันนี้มาจอดรถ จอดรถข้างล่างนู้นอันนี้ก็คือข้างบนเมื่อกี้ที่เรานั่งกันอยู่ วันนี้ไม่มีเค้ก เฮียจะซื้อทุกอย่างที่พี่เขาขาย อุ้ยบอลเต็มเลยอ่ะอื
เอาอีกแล้ว
ม
เจ้าแม่บอล
เราจะไม่มีไม่มีที่บ้านเรายังไม่มี
ชาติ
มันเพลง อุ้ยเพิ่งเห็นน่ะ มีกระต่ายด้วยอ่ะ กระต่าย
ไหนก็ถามอ๋อ
นี่ไงนี่ไง ตัวอ้วนเลยนี่ไง โอ้ยมีสองตัว
อืม
โอ้ย เอาเอาเอา
เดินมาทักเดินมาทัก สวัสดีครับ ผมชื่อ
เขาก็มีมุมถ่ายรูปนะคะเนี่ยมี มีอันนี้นั่งอยู่แบบเนี่ยข้างๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มี มันเป็นเก้าอี้ให้เราพัก ทางเดิน มาแบบงงๆอะค่ะ ก็ได้อยู่นะ
เฮียพามาลง ช่วงอร่อยแบบเที่ยวเบาๆ มันอร่อยแบบงง
และนี่คือ The Nis Cafe นะคะ แอท สะเมิง แล้วเจอกันที่ใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่ลิคิวอังในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วค่ะ เป็นห้องพักสไตล์ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เดี๋ยวพาดูห้องพักนะคะ ห้องที่เรานอนเลือกชื่อว่าคุจิ
แปลว่า
คุจิ แปลว่า ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ถาม โอ้ยห้องน่ารักมากเลย ก็จะเป็นแบบ มินิมอลแบบญี่ปุ่นไปเลยจ้า
สไตล์ญี่ปุ่น
ก็จะมีเสื่อ
อืม
ห้าง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้วิวห้องเราเราเห็นที่จอดรถเราด้วย อยู่นู่น อ่าน้องเขาบอกว่าผลไม้ขนม snack ทานได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนิดนึง มีทีวี แล้วก็มีคุณเฮีย
อืม
ค่ะ พร้อมที่นอนสองอัน ไม่ต้องตีกัน
อืม
แล้วก็จะมีตู้เย็น ตะกี้มีตู้เย็น แล้วก็ตู้เย็นใหญ่เชียว เนาะน้ำดื่มอีกสองขวดเป็นน้ำแร่นะคะ โอ้โอ แล้วก็อันนี้จะมีชุดเรียกชุดอะไรนะ
ยูคาตะ
ยูกะตะ ให้ใส่เฮียจะใส่ได้ไหม มีชุดยูกะตะ ถังขยะ slipper ค่ะ อันนี้เหมือนที่ญี่ปุ่นนะที่จะต้องมีอย่างเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ย ใช่อ่ะ feel แบบอเปอเนกประสงค์ something ทุกอย่างอะไรเงี้ยเออที่เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยแล้วอันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ สะอาดมาก เลย แล้วก็มีเซตอันนี้ให้ด้วย นี่นี่นี่มีเซตของใช้ มีแมสให้ด้วยโอ้ให้เยอะด้วยนะคะ ห้าอันเลยนะคะไม่ใช่จุ๊บจิ๊บนะแค่สองอันอะไรเงี้ย คือให้ห้าอันเลย อันนี้ก็จะเป็น ของใช้ ผ้าขนหนูห่อห่อพลาสติกยูกระดาษทิชชู่ and then อ๋อน่าจะไดร์เป่าผม yes ไดร์เป่าผมค่ะแล้วก็อันนี้เป็นฝั่ง shower ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น และของใช้ในห้องน้ำมินิมอลมินิมอล สไตล์มินิมอลมินิมอลค่ะ อีกหนึ่งคืนที่เชียงใหม่จ้า แต่เอ๋ ลงมากินมื้อเย็นแล้วค่ะบอกว่าสั่งราเมงที่โรงแรมนะคะน่ารักมากเลยวันนี้มีแถมสลัดให้ด้วยเดี๋ยวมาดูหน้าตาราเมงอ่ะน่ากินมากอ่ะชามใหญ่ชามโตตอนแรกมีความคิดว่าจะไม่อิ่มเลยต้องเบรกเลยว่าจะสั่งเพิ่ม เดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวจะให้ดูราเมงที่สั่งนะคะ อันนี้คือเซตราเมงที่หมกสั่งนะคะอันนี้จะเป็นราเมงรสเกลือเลมอนสูตรเฉพาะรสต้นตำรับนะคะซิ เซโตอุจิราเมงเซตอ่านผิดขออภัย หอมน้ำเลมอนนะคะ ส่วนอันนี้ของเฮีย ชามใหญ่เหมือนกัน ยิ่งใหญ่มาก อันนี้นะคะของเฮียจะเป็น โอนิคาระราเมงเซตน้ำซุปปลาแห้งสาหร่ายเผ็ดกลางรสเข้มข้นน่ากินมากน่ากินมากเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีไอติมตบท้ายด้วย อันนี้พี่เขาแถมสลัดให้ด้วยนะคะคนละหนึ่ง Morning นะคะทุกคน ถอดแมสก่อนนะอยู่สองคนกับเฮีย เว้ยตอนนี้เราอยู่ ญี่ปุ่นนะคะใช่ไหมคะ <laughs> เราอยู่ญี่ปุ่นค่ะดูนะคะนี่เรามีชุดยูกาตะให้ใส่ด้วยนะคะกำลังจะกินมื้อเช้าค่ะเดี๋ยวให้ดูมื้อเช้า อลังการมาก และนี่คือมื้อเช้าของเรา อลังการมากเลยค่ะมาเป็นเซตยิ่งใหญ่มาก เลยนะคะอันนี้ก็คือจะรวมอยู่ในค่าห้องพักด้วยเนาะ ส่วนอันนี้น้องน่ารักมากเลยเมื่อกี้น้องเอาอันนี้มาให้นะคะเป็น travel bag นะคะข้างในก็จะเป็น น้ำดื่มแล้วก็ขนมทิชชู่น้องบอกว่าเอาไว้ทานระหว่างเดินทางนะคะน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมาก ยิ่งใหญ่มากกินแล้วนะหิว ที่นี่นะคะ ลิคิวอังอ่าเป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เรียกชื่อถูกแล้วนะลิคิวอังอืมแล้วก็ข้างล่างก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะอ้าวชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละเดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูแล้วกันนะคะ จะเป็นโรงแรมที่สไตล์ญี่ปุ่นเลยก็คือจะอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ที่นอนก็คือเป็นฟูกแบบญี่ปุ่นที่นอนดีดีนะคะดีไหมดีเนาะดีเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนุ่มหมอนก็มีให้เลือกหลายแบบสองแบบ
ดี ดีอืม
มีสองแบบมีหมอนให้เลือกสองแบบแบบว่าหนานุ่มแน่นกับนุ่มๆ
อืม
เอาตามที่ชอบคือที่นอนดีหมอนดีผ้าขนหนูนุ่มมากชอบมีความละมุนของผ้าขนหนูมากดีกว่าโรงแรมใหญ่ๆบางโรงแรมด้วยซ้ำ <laughs> เฮียชอบอะไรนะ
ฮะ
shower gel ครีมอาบน้ำแล้วก็ฝักบัว
เช่า ที่แบบน้ำอืม ฝักบัว
ละมุนตุ้นมากอาบแล้วแบบหน้าแบบฟินมากผิวแบบไม่ถูกแบบเจ็บๆอ่ะคือฝักบัวก็ดีครีมอาบน้ำดีแชมพูดีถึงขั้นที่ว่าเฮียต้องไป
อืม อืม
search หาค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนางจะซื้อกลับไปหาใช้ที่บ้านบ้าง แนะนำโรงแรมที่นี่มากคือดีมากชอบใจกลางเมืองเชียงใหม่จริงๆแล้วดูเหมือนไม่ได้มีวิวอะไรแต่ว่ามันเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆมันดีมากจริงๆ
อืม service ดี
แล้วที่สำคัญน้องที่ service เนาะ
service ดี
น่ารักมากเอาไปสิบว้าวห้าว้าวร้อยว้าวเอาไปทั้งหมดยกให้หมดเลยค่ะ
อืม
คือน่ารักมากน้องผู้หญิงที่ service เราอยู่ด้านล่างนะคะคือคอยถามว่าเออรับอาหารกี่โมงดีคะรับอะไรดีคะคือคอยสอบถามตลอดเวลา แล้วก็แบบไม่รู้จะอธิบายว่าไงอะคือแบบน่ารักมากที่นี่ตอนเช้าเมื่อเช้าที่เราลงไปกินจะเป็นเซตอาหารญี่ปุ่น ยิ่งใหญ่อลังการล้านแปด คือเฮียยังกินไม่หมดอ่ะ คือเยอะมากชุดแบบยิ่งใหญ่มาก แล้วมื้อเย็นเมื่อวานหมูกินเป็นเซตราเมงก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะ คือกินไม่หมดอ่ะ อาหาร อาหารเช้าเนี่ยเขาจะรวมอยู่ในราคาห้องพักอยู่แล้ว อ่าหนูจองมาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นห้องแล้วก็รวมอาหารเช้า แค่จริงๆแล้วเซตอาหารเช้า ถ้าเรากินตามร้านอะสองคนน่าจะพันแล้วเนาะ เพราะมันยิ่งใหญ่มากอะ
ใช่มันเป็นสเต็กแซลมอน
มันเป็นเซตแซลมอนที่แบบเยอะมากอะ
เยอะชิ้นใหญ่เนื้อแน่นแบบ
คืออาหาร ใหญ่มาก แซลมอนคือแบบใหญ่มาก อร่อยด้วย แนะนำนะคะ ใครมาเชียงใหม่ให้มาพักที่นี่มาลองดูสักครั้ง หรือใครที่คิดถึงบรรยากาศญี่ปุ่นนะคะ ให้ลองมาที่นี่นะคะ ลิกคิวอังค่ะ <sighs> เหนื่อย <laughs> ตอนนี้อยู่พระธาตุดอยสุเทพ อยู่พระธาตุดอยสุเทพค่ะ เพิ่งเดินขึ้นมาจากที่จอดรถ <sighs> แป๊บหนึ่งนะ
เลยขึ้นเขา
นี่ อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะคะ มีมีพระครูบาศรีวิชัย ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านบน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้น รถรางอันนี้กันไปข้างบนกัน พักแป๊บ เหนื่อย ไม่ได้มานานมาก จำน่าจะเกือบสิบปีเลยไหม ที่ไม่ได้มา คือตื่นเต้นกับครูบาศรีวิชัยข้างล่างมาก <laughs> วันก่อนที่มาไหว้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ
ซึ่งซึ่งปกติคนจะแน่นมาก
ใช่ไหมอ่ะ เขาจะแน่นมาก คนจะเยอะๆมากอ่ะแต่ว่า
เออ เออคิวขึ้นรถรางนี่ยาวเหยียด
เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้อยโคม เราก็จะขึ้นไปไหว้พระธาตุกันนะคะ
อ่ะ
เราจะต้อง
ไปลงชื่อ
วัดอุณหภูมิก่อน แล้วก็ลงชื่อแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะ ว้าว นี่ เดี๋ยวเราจะมาห้อยโคมกันนะคะ เห็นโคมไหม เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอะไรนะ
เข้าไปเวียนก่อน
ให้ทำอะไรนะ
เข้าไปเวียนก่อน
อ๋อเราต้องเข้าไปข้างในใช่ป่ะไปเข้าประตูนึงก็ได้ปะ
ดอกไม้เข้าไปเวียน เออ
ใช่และตอนนี้เราก็สักการะพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีการเดินสวดมนต์รอบพระธาตุสามรอบ วันนี้คือคนน้อยเนาะไม่ได้เยอะ ซึ่งแบบปกติวันอาทิตย์คนจะเยอะ แต่ก็นั่นแหละตามสถานการณ์โควิดประเทศไทย แต่ก็พอมีคนมาเที่ยวบ้างนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็ใส่แมสล้างมือกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก แล้วก็พระธาตุกับท้องฟ้าสีตัดกันสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูรูป สวยมากพระธาตุดอยสุเทพและท้องฟ้าสีตัดกันสวยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรอบๆพระธาตุนะคะ อันนี้อยู่อีกมุมหนึ่งของพระธาตุนะคะ อันนี้คือจุดชมวิว บนพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เราจะเห็นเมืองเชียงใหม่รอบเมืองเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามสาขาสองข่วงสิงห์อ่านถูกก็เนาะ <laughs> ร้านน่ารักมากเลยค่ะ เป็นร้านแบบเรือนไทยเรือนไทย เป็นแบบไม่รู้อ่ะ เป็นเรือนไทยอ่ะ เป็นบ้าน เรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ สถาปัตยกรรมเหนือเหนือ ร้านหน้าเรือนไทยมีคาเฟ่ด้วยเป็นซุ้มๆเป็นต้นไม้เมื่อกี้สั่งอาหารไปเร็วเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง กระชายน้ำผึ้งมะนาวอะไรอันนี้เป็นน้ำตะไคร้ ตะไคร้กับอะไรนะ มะขาม เมื่อกี้มีป้าย น้ำสมุนไพรต้านโควิด ส่วนของน้ำตะไคร้ ตะไคร้จริงๆ และนี่คือเมนูของเรานะคะ
โค้ดสิบหก
มาแล้วอยากกินทั้งข้าวซอยแล้วก็อยากกินทั้งน้ำเงี้ยวสั่งสองอย่างไปเลยค่ะ ต่อด้วยปอเปี๊ยะทอดหมูสะเต๊ะและของเฮียเป็นข้าวซอยรวมทุกอย่าง
ใช่
เดี๋ยวขอเบรกกับการกินมื้อกลางวันก่อนนะคะ หมดเกลี้ยง ที่ไม่หมดเพราะกินอย่างละครึ่ง <laughs> เพราะอยากกินสองอย่าง
อยากกินทุกอย่าง
ส่วนของเฮียไม่เหลือ
เพราะเฮียสั่งทุกอย่างรวมในชามเดียว
เป็นไงมั่ง อร่อยไหม อร่อยมาก
อร่อยเข้มข้น
อร่อยเข้มข้น น้ำน้ำอะไรนะ ขนมจีน
ขนมจีนน้ำเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้าวซอย
ข้าวซอย ข้าวซอยเข้มข้นมากค่ะ ซุปแบบเข้มข้นมาก เฮียบอกว่าตัวซอยเนื้อใช่ไหม
ข้าวซอยเนื้อเออคือคือพอดีที่สั่งมาเป็นข้าวซอยรวมก็คือมีไก่
เนื้ออร่อย อยากกิน
มีเนื้อแล้วก็มีเอ่อซี่โครงหมู
เออ
แบบเนื้ออร่อยมากนุ่มเครื่องเหนียว
อร่อย หนวดนุ่มมาก
นุ่มนวล
อร่อยอร่อย
รสชาติรสชาติเข้มข้น
ได้หนูก็ว่า น้ำเงี้ยวก็อร่อยนะคะรสชาติแบบรสชาติแบบจัดจ้านดีอะแบบเงี้ยวเงี้ยวเลยอร่อยมากชอบชอบส่วนหมูเต๊ะมีแต่เนื้อเนื้ออันนี้คือแบบเคี้ยวไม่ไหวละอิ่มมากแล้วก็ปอเปี๊ยะก็อร่อยนะคะมาสามชุดอะ
อืม ขอบคุณครับ อืม
ไม่ไหวละอิ่ม <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ
อ่ะไม่รวมสรุปแล้วว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อ กี่ร้อยนะคะเมื่อกี้
สามร้อยสิบห้าบาท
สามร้อยสิบห้าบาทรวมน้ำผลไม่ใช่น้ำผลไม้รวมน้ำสมุนไพรสองแก้วค่ะสามร้อยสิบห้าบาทก็ราคาไม่แรงนะคะ
รวม รวมรวมน้ำเออสองแก้ว
มาช่วยกันเที่ยวนะคะเชียงใหม่เจ้า
อร่อย
อัปเดตใหม่ <laughs> ข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามสาขาสองข่วงสิงห์ อร่อยค่ะรสชาติข้าวซอยเข้มข้นมากเข้มข้นจากหลายๆร้านที่เราเคยลองกินนะอร่อยแล้วก็น้ำเงี้ยวก็อร่อยความเปรี้ยวๆน้ำเงี้ยวอร่อยอร่อยกระดูกเปื่อยเปื่อยชอบชอบเออสาขานี้น่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะวัดดวงเอานะคะ
จอดริมถนนครับ
ก็คือริมถนนค่ะหน้าร้าน
อืม
ร้านก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านล้านนาเหรอ บ้านเนอะ
ทำไมนะ
บ้านใช่ไหม
อ๋อ
บ้านแหละตามเดี๋ยวไปรอดูในอินเสิร์ตเมื่อกี้ที่ตัดให้
เออ
ก็แวะมากินกันได้นะคะ เครื่องเคียงก็อร่อยทุกอย่างเลยปอเปี๊ยะทอดก็อร่อยสเต๊ะก็อร่อยสเต๊ะเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลย
อืมสเต๊ะเนื้อไอ้สเต๊ะไม่ได้เนื้อเต๊ะหมู
ใช้ได้ ใช่ เนื้อ เต๊ะหมูเนื้อเน้นๆเยอะเลย
แต่เนื้อนุ่ม อืมแต่เนื้อหมูนุ่มไม่ได้มัน
ไม่ได้มีแต่มันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันจ้า